สวัสดีค่ะ วันนี้คัมภีร์โรคไต รวม 10 อันดับ ผักโรคไตกินได้มาฝากกันนะคะ หากผู้ป่วยท่านใดนะคะ หรือญาติผู้ป่วยโรคไตกำลังสงสัยว่าผักอะไรทานได้ ทานไม่ได้บ้าง ลองไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าค่ะ 10 อันดับผักที่เอามาฝากในวันนี้ สามารถนำมาทานอาหารได้อย่างปลอดภัย ดีต่อค่าไตแน่นอนนะคะ คุณหมอและนักโภชนาการแนะนำให้ทานได้ และวันนี้ค่ะ นัทจะนำมาเรียงลำดับค่าโพแทสเซียมจากมากไปหาน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อันดับ 10 มะละกอดิบ มะละกอดิบมีโซเดียม 8 มิลลิกรัม มีโพแทสเซียม 182 มิลลิกรัม มีฟอสฟอรัส 10 มิลลิกรัม อันดับ 9 ได้แก่ น้ำเต้า น้ำเต้ามีโซเดียม 9 มิลลิกรัม มีโพแทสเซียม 170 มิลลิกรัม และมีฟอสฟอรัส 1 มิลลิกรัม อันดับ 8 ได้แก่ มะเขือยาว มะเขือยาวมีโซเดียม 7 มิลลิกรัม มีโพแทสเซียม 167 มิลลิกรัม มีฟอสฟอรัส 20 มิลลิกรัม อันดับ 7 ได้แก่ ถั่วลันเตา ถั่วลันเตามีโซเดียม 3 มิลลิกรัม มีโพแทสเซียม 168 มิลลิกรัม มีฟอสฟอรัส 87 มิลลิกรัม อันดับ 6 ได้แก่ พริกหยวก พริกหยวกมีโซเดียม 6 มิลลิกรัม มีโพแทสเซียม 132 มิลลิกรัม มีฟอสฟอรัส 27 มิลลิกรัม อันดับ 5 ได้แก่ บวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมมีโซเดียม 4 มิลลิกรัม มีโพแทสเซียม 119 มิลลิกรัม และมีฟอสฟอรัส 38 มิลลิกรัม อันดับ 4 ได้แก่ ผักกาดขาว ผักกาดขาวมีโซเดียม 26 มิลลิกรัม มีโพแทสเซียม 118 มิลลิกรัม มีฟอสฟอรัส 31 มิลลิกรัม อันดับ 3 ได้แก่ ถั่วงอก ถั่วงอกมีโซเดียม 12 มิลลิกรัม มีโพแทสเซียม 88 มิลลิกรัม มีฟอสฟอรัส 55 มิลลิกรัม อันดับ 2 ได้แก่ ตำลึง ตำลึงมีโซเดียม 10 มิลลิกรัม มีโพแทสเซียม 64 มิลลิกรัม และฟอสฟอรัส 30 มิลลิกรัม อันดับ1แล้วนะคะ อันดับ1ได้แก่ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูมีโซเดียม 9 มิลลิกรัม มีโพแทสเซียม 43 มิลลิกรัม และมีฟอสฟอรัสอยู่ 14 มิลลิกรัมค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ 10 อันดับที่เอามาฝากในวันนี้ เราสามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามตลาดเลยใช่ไหมคะ ฉะนั้นผัก 10 อันดับนี้คนเป็นโรคไตทานได้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ อย่าลืมนำมาทำกับข้าวกันนะคะ สแกนอาหารของคุณให้ดี แล้วค่าไตของคุณจะดีไปตลอด ด้วยรักและห่วงใย จากคัมภีร์โรคไต ณัช Chanidapha ค่ะ
ยังไงฝากกดติดตาม กดไลค์ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ ยังไงเดี๋ยวคลิปใหม่จะมาเร็วๆนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ